โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับน้องแหล่ยามแลงเนาะสิมาขุดห้องน้ำพี่น้อง หรือว่าขุดคุ้มห้องน้ำหั่นแหละเนาะ โดยกะ เดทางเวลาเพิ่น โดยสิไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ดินอยากเหนียวเหนียวแน่มื้อนี้เพราะว่าฝนตกหรือว่า ทางสร้างเพิ่นเป่งใส่บอกคือว่าได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ อู้ทางหลังคา บ้านไม่เฒ่าเนาะ อืม มาบัดนี้เนาะ อ่าสบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดย
ให้เชียงจะบ่
ให้เฮาลงบ่
อืม แล้วแต่ไปลงก็ได้จะขึ้นก็ได้
โอเค <laughs>
ไปลงจะขึ้นก็ได้ พอดีหรอกโอ้ยพอดีเลยไปทางกันเนี่ย
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงหั่นแหละ มาวันนี้ ตำบิดตำบิดตอนนั้นเอ้ยล่ะเพิ่นนั้นลงคูตำบิดนะแดดแดดเนาะ
ให้น้องแหละ โอ้ย
เดี๋ยวนี้แดดบนแล้วค่ำแล้ว
มาจะขึ้นมาได้
เริ่มแล้ว
ไอ้น้องเละเทะเด้อ
สี่โมงปลาย บ่เห็นจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาถอกันนี่ก็
โอ้ เตะกระทิบไปพูดเลย
อึ๊บ จ้า
เออเสียงสื่อเสียงเสียงหัวคนนี้
ขี้ดินมันเหนียวแห้งเนาะ
มันเป็นขี้ต้ม
แม่น
เอาไปปั่นหม้อ
จนทมแหละดินบล็อกที่เราเอามานั่น
เดี๋ยวนี้ดิ
ตัวมันแตกก็
โอ้ย ทำไมหนักเลย เช็ดไปเจ้าของมองไหนใช่ไหม
เอามาเคาะใส่เพราะว่ามันนะ
จะชิยอไปใช่หรือเปล่านี่
ฮะ
นี่จับอันนี้มาเคาะมันจะชิยอไปใช่ไหม
ขู่คนสิบ่แตกบ่เนาะ
เจ้าเช็ดบอกน้องน้องน้องเลิกช้าน้องทุ่งแหละ เคยเช็ดบอกแล้วแต่จะเขายังไม่ทันอ่านหรือวันนี้ได้
หรือว่าเพิ่นไปเตาถ่านบ่เนาะ
เพราะว่า เขาสินัดกันนะบางเถื่อกับเพิ่นจะลงถ่ายคลิปหรือว่ายังกับบริเพิ่นก็บ่เปิดอ่าน
แม่น
แวบ แม่หาซิบแม่หาซิบพ่อแม่พี่น้องแม่หาซิบ
มาขุดคุมยามแรงพอดีผมผม
เอาใกล้ๆเด้อมาสั่งวะ มันยังมาชีไลลงคืน
อืม
เออคุณแล้วก็ถอลงแล้วเนาะ
อืม
แล้วว่ามือแรงนี่เขา
ไปเบิ่งไปแหละ
แล้วยกไล่เลยแล้ว ปลอบใจตัวเองมาแล้วมาแรงนี่แหละ เหนียวแห้งเลย
พี่เด้อ
โอ้บอกหนัก
ตอนนี้หับได้เนาะ
มันหนักขี้ดินเลยเด้โอ้ โอ้
ก่อนได้นะแต่มาช้าได้ทีหลัง
ป้าดินเหนียวเลย
ไหวบ่
มันก็เสือขึ้น
เออ อันนี้มันก็ขึ้นเนาะ
เออมันก็เลยมันก็เลยจองไว้มานี่
ป้าด กินหนักมากเลยค่ะ
ดีกว่าก็แค่มาก่อน นอกนั้นถูกบั่นทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บ่แน่ใจและบ่กล้าถาม
ม่วนเด้
ผู้เพียงว่าอ้ายแค่เขา ห่วงใยเขาในทุกยาม เรียกน้องว่าแฟนทุกคำ แต่การกระทำเกินห้ามปาด
เสียงนี่ม่วนเนาะ
พระเจ้าใช่ว่าลุงบองเดียว อยู่ในที่สว่าง ยกย่องเฮา
พี่น้องสบายดีเด้อ
นางพญา
สบาย
ให้
สบายดีล่ะ
ดี
มีหน้ามีตา
ไปละ
พวง
เรากำลังอิน
เจ้าสาธุ
โอ้ย
สบาย
กำลังคุดม่วนบ่
บอมันแบบว่าเฮาเฮาเมื่อยแล้วเฮาเพลงไปดำน้ำมันกำลังอินเนาะ
อืม
มันกำลังมาสาธุ
เพิ่นลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย
คนที่เว้า
ใครแต่ว่ามันก็สิเบิดอันหม่องต้มน่ะบ่จักนี่นี่ลงไปเนี่ยเปียกเบิด ทางนี้เพิ่นเป็นคนอันนั้น หาบผู้
ข่อยคันอยู่นะ
อิหยังฮีนบ่จัก ซอยกันเด้อพี่น้องเนาะ อันตอนนั้นเพิ่นก็คอมเมนต์ว่า <laughs> อันบ่ได้ซอยกันเนาะแต่ว่าอันนี้นะเปลี่ยนกันเพิ่นอาจจะเบิ่งคลิปบ่จบเนาะ
เบิ่งให้เบิ่งให้หน่อยเด้อ
บอเฮาเฮาก็ซอยกันในแบบแต่ว่ามันแบบว่าพัดเปลี่ยนกันหั่นนะ
แม่น เปลี่ยนกันลงถ้าลงนำกันเบิดก็บ่ได้แล้วพี่น้องคุมหอมๆหนึง
ลงมาเลยแล้วบ่ได้เห็นหยังเลย
<laughs> สิลงให้แนวใดเนาะลงไปก็ได้ยืนเบิ่งกัน
ลงมากับบักชิบยกใส่กันเลย
อืม ก็เลยว่าเปลี่ยนกันลงหั่นนะบ่ได้อยู่ด้นกลัวก็
มื้อน่ะอ๋อมื้อที่มื้อที่เฮาลงหั่น เฮาขุดนำกันแล้ว
อืม
แล้วพอดีทางน้องน้องไปอนามัย
แม่นๆเปลี่ยนกันเนาะ
ก็มีแต่เฮาสานต่อ เพิ่นก็เลยว่าบ่ได้เห็นเฮาซอยกันหั่นเอง
แม่นบ่ได้เห็นเลยพี่น้อง
เพราะว่าเฮาแป้งคุ้มอยู่มื้อนั้นเลยทางน้องๆเพิ่นไปอนามัย
โด ทางหน้าเพิ่นก็เทคุ้มใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง
น่ะเฮ็ดกันพวกคนก็ขึ้นก้อนนะนะแบบว่าอนามัยแบบให้มันแป้นเนาะ
เทคุ้มเสานะ
เปลี่ยนกันลง
โอเค เอาเนาะ ห่มนะเอา
ฮ้อนขนาดพี่น้องเลย
อืมเผื่อไม่นั่นแหละจังไว้
ขนาดค่ำแล้วก็ยังอ้าวเนาะเวลามื้ออื่นนี่เอามันแล้วบ่มื้ออื่นนี่
อืม
เอาเอา
อืม
ว่ามื้ออื่นก็แล้วนั่นแหละถ้าคนบ่ตกเนาะ มันตกแล้วมันสิมันสิส่วนยากหั้นนะเวลาส่วนเครื่องอะ
ตกแมลงตก อืม
ก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย
มานี่นี่ด้านชวนยาวพอไป
คือว่าเฮาไปเวียกเฮา
แต่ดอก
พูดกลางคืนบ่
ว่าหาว่า
เขาคือจะผักเลยมา
เนาะ
ขันฝนตกมากก็ลงคือเก่า
มีบ่ซะโซลาร์เซลล์ไฟมีบ่
ฮะ
มีบ่ไฟ
กระดาเพิ่นนั่นเนาะ มันส่วน ส่วนมันยาวบ่
มันติดพี่น้องเอ้ยดินมันติดแล้วมันยากแน่ส่วนก็ได้
เอาเลยเนาะ
ป้าเลยคนนี้ตั้งแก่ผมมีไฟเก็บดินเนาะตั้งตั้งตากฝนตากแดดตากฝนตากแดด
เอาคือตัดมัน
แล้วบอกว่ามันยาวโหด
ครบอยู่ได้เลย
ส่วนอันเดียวน่ะบ่
ลงดูละ
เอาเขาก็ลง
หายผู้วงลงก่อนก็ได้ถึงหากันลง
และ
โอ้ย
ยอกคือแล้ว ยอกไปติดในผักเขาเห็นเลยเนาะ เอา
เดี๋ยวพอดีเนาะ
หาอยู่หากินที่แบบ
ขุดคุ้มแล้วได้จะคุ้มเราเหรอล่ะ
ไปกลุ่มเดียว
น้องทงค่ะ คุ้มเดียว
อืม
และมาขุดช่วยกันมันแล้ว ว่าแล้วเพิ่น คือเห็นไปตัดไม้บ่มื้อเว้นนี่ ตัดไม้ช่วยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาช่วยอยู่น้องเราก็ได้ค่าเวียกเฮ็ดจังไดทั้งคุณก็ค่าเฮ็ดทานเนาะ กับพ่อตู้เพิ่น
แรงพูดเรื่องที่เลย
บุกบุกมีกำลังใจเลย
กำลังใจ จากใครเนาะ
จากบ่าววันท้องเนาะแหละเนาะ
แม่นบ่โอ้ยยิ้มไปเลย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 
โอ้ย
โอ้ยทอนดิ ใช่เลยน้ำหน้ามา
ทางคุณเด้
นี่บ่ กระติกคนกันซื้อกระติกใหม่คนนี้เด้อ คือมะขาวแท้ เมื่อนั้นเนี่ยคนเขาต้องงานมีแต่
หืม
เด้ตกคุมตอนนั้นเด้เออ
เจ้าอันไหน เอ
ขาสรุปลงมันมันมันบ่เห็นเด้มันไปขี้ต้มเนาะห่วย
อ
แล่นยันบ่ทันไม่เท่ากันแล่นน้ำไม่เท่าแล้วแล่นก้นแล้วก็ต้มหนักหุบเลย
มื้อนี้เพิ่นเมื่อแต่เว้นแน่มื้อเช้าฮะบ่อยากให้เพิ่นเมื่อค่ำแต่ละมื้อก็ได้
แล้วย่างมาสิ
มื้อนี้ให้ซื้อน้ำมันรถให้น้องตูน มื้ออื่นเพิ่นก็ขี่รถจักรมา
อืม
โดย ว่าโอ้เราก็ว่าลาวได้เนาะตั้งแต่ซื้อรถ ตั้งแต่ซื้อรถหาก็ได้ใส่น้ำมันนี่
อืมเราบ่ได้ไปใส่
เราบ่ได้ไปใส่ เนาะผู้ใหญ่เพิ่นซื้อเพิ่นก็ดีใจแล้วแบบนี้นะคันว่าโอ้คันซื้อรถนี่เหาะหอบเหาะหอบเนาะไปทุกที่
แม่น เราบ่ได้ไปใจ ว่าไผว่าไผ
ฮะ
ว่าไผ
เอาน้องตูน
เอาบ่นี่ว่าบ่เฮา
เจ้านี่บ่ได้ไปเบิดมื้อจ้ะนี่ฮะ
เฮาหอบบ่ ไม่ ไปแล้วเธอให้ขี่ก็ต้องไปเนาะ
เลย เรานี่แต่ไม่วิ่งซื้อให้นี่ มีแต่ขี่มาพี่
กับ บ่ขี่ก็ไม่หัดเนาะเพราะเราบ่กล้าขี่นะ
แม่น
ทางมัน
คือว่าแหละไปทางใหญ่น้องบ่กล้ายังบ่แข็ง
ในอย่างนะ ตอนแรกเราคิดในความคิดสุภาพว่าเนี่ยเอารถมาให้พระทางขี่เนาะบ่ได้ดอก แล้วแพง
โอ้ยไปเฮ็ดได้
จะแพงแท้ๆเนาะ โง่คนบ่เคยได้แพงไหน
แม่นน้องตุ่นนี่ฮะต้องเว้าอ้อยเอาเออล่ะเอ้ย
ใส่เงิน อืม
อ้อยเอาเออสิไปเว้าแบบแห้งๆขึ้นเสียงเราสิว่าเราให้เราได้ฮะ
บอก
แม่น
จะเครียดจะเครียดไอ้บอกอืมว่ะ
โอ้ยท่านบ่
เออต้นต้นจะเครียดไอ้บอกอืม เออขอโทษนะคนนี้แม่
เราเห็นเจ้าเว้าดังแหละบัดนี้หั่นเราว่าเจ้าให้ที่จริงเจ้าก็บ่ได้ให้เราหั่นนะ
เออ เออ
โดย
บอกเขาก็บ่เนาะเขาก็บ่ฮู้เนาะ เขาก็ยิ้มเลย
น้อง มื้อนี้บ่
บอกมือเขาเอารถผมไปนั่นแหละแล้วก็ที่ว่าเรื่องอันนั้นแหละ
อืม
จะเครียดไอ้บอกอือ โอ้ยอย่าเครียดไอ้ขอโทษไอ้บ่พาไปดอกไอ้บ่มีเงินพาไปมันก็ยิ้ม
เออเออเออ เห็นเราเห็นเจ้าเว้าดังแล้วเราว่า
บอกเราญาติเขาพาไปหาหมออันนี้ นี่นี่นี่ เราก็บ่มาดอก
บ่เบิดจะบ่
นะ
เหยียบเหยียบลงเหยียบลงอย่ามันนานามันแหนน
ว้ายว้าย โอ้
สิพากันตกอีกบ่
โอ้ตายตายตาย หัวใจเกือบสิบายเลย ดึงกันเลย
เวลาเฮาขุดมาให้เจ้าสวน
ฮะ
เฮาสิขุดลงขุด
บอกคอย คอยคอยจะชวน
บ
คอยคอย่บทนะฮะลีได้
โอ้ยเถียงกัน อีหลีได้วะ
เถียงกันลงแล้วบัดนี้เนาะ
ลีได้เขาเขาเขาอยากชวนเขาอยากคุด
กินนี้เฮาก็ขุดขึ้น โอ้ยขุดขุดจ้ะ
ที่ต้นคนนี้
อีต้นไผ่นี่
คอยมาคุด
บ่ บรรยากาศก็เริ่มตกค่ำลงแรงเลยนะพี่น้อง
นึกว่าบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียด
เริ่ม เริ่มค่ำๆลงแรง
จัดการเลยข้างในก็ทำงานประจำวันเพิ่นว่า หนึ่งข่าวเนาะ อย่างกายไปกายมาอยู่แล้วเนาะ
ไปเด้อบ่ได้ไปทำเด้อเก็บของมันค่ำ
เดี๋ยวเอาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดเวียกประจำวันของเพิ่นนี่แหละ เวลานี้เอาจะอาบน้ำมาเบาะส่งนี่คือเปียก
ฮะว่าคอยว่าสิเปลี่ยนอาบน้ำมาเลย
อืมจะหดส่ง ดีแล้วมันจะเย็น
เดี๋ยวส่ง
เวลา จะเอาใส่ในรถมามัดนั่นบ่
ฮะ
ใส่ในรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขลุ่นนี่ดิ
ยังเลย
ใส่ในไก่
ใส่ตั้งคุโล
เครื่องในรถบ่
เนาะ
นี่ใช่อันนี้บ่
อยู่ใส่เอื้อยเดี๋ยวไปตั้งไฟ
ฮนาเลยนะดิ คือว่ามีอยู่เส้นหนึ่งนี่นะฮะ
ไม่ได้เห็น
ยังไม่ทันได้มัดนะ หาเน่ หาบังรถ
บ่เห็น
เว้นได้ได้ปะ
มันหา
อยากที่รถ
ของเต่าด้วยน้อยหนึ่งเด้อแหละเด้อ
โอ้ บ่มากระติก
นี่ตัวใหญ่มา ไม่มี
มาเด้ ทางเวลาเพิ่นกำลังขุดผู้ไวอีหลีเนาะผู้จนกองจนพูนแล้วบัดนี้
สุดยอดเลย
ดินมันอยากแบบนั้นเนี่ยเนาะมันก็เลยขุดง่าย
ดินเหนียว
อืมอืม
อืม
ดินเหนียวเหนียว
ละพ่อแล้วค่ะวะเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เปลี่ยนกันลงเนาะ เปลี่ยนกันตักขึ้นตักลงนี่แหละเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะ
เด้อ เขาจีดึงเรา
ฮะ
ขึ้นเองไหนบอกว่าขาขึ้น
เราขึ้นได้อยู่ <laughs> เราไม่อยากให้คนมาดึงติ
บ่ คักๆเนาะ
อืม ขุดซอยกันพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้อยู่บ่ขอใส่หน่อยเด้อ
ไปบ่ไปตลาด
อืม
ไปแล้วเว้ยกูก็ถามนี่
เอาไปเลย พาไปตลาด
อืม ทางนี้ก็เท
แล้วบอกว่า
เทเสาเรียบร้อยเลย
บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่น
เทเบิดทุกอันเลยพี่น้องเอ้ย
เสียอยู่ไหนบุ
จะว่าว่าเฮาจอยบ่เฮาแข็งแรงเด้อ
ไปไปกันนะ ไปอาบน้ำจะสิพาไปทาง
ได้ได้
อาบน้ำก่อน
เด้
เขาก่อนเล็กๆหน่อยๆก็เมื่อเลยพี่น้องค่ำนะมื้อนี้ก็เฮ็ดไร่ตามเลย
เปลี่ยนเพิ่นละตีเพิ่นลงบัดนี้ แม่น
เนาะ
ใช่แล้ว
มึงเนี่ยให้เอาอันดาบยาวมานี่
คอยนี่แหละเดี๋ยวเถอะด้านฉันเดินข้างล่างกันดิ
เอาสาดเลย มันนั่นของเรา
อืม
อันนี้บ่ละ
ใช่ใช่แล้วอย่าทิ้งเสียวทิ้ง
ละอันนี้บ่เพิ่นเอิ้นว่าแผ่นอลูซิงนะ
แมน
เออ
อลูมิเนียมอลูมิเนียม
อะ อโลซิ่ง
เฮาละบ่ฮู้เนาะ
อโลซิ่งมุงหลังคาบ่ เวลาเป็นคนคุดน้องเขาก็ส่วนขึ้น
ทางสร้างเพิ่นก็เลิกงานแล้วเนาะ
ค่ำเลยดิ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ค่ำเลย เฮาก็มาซอยเอายามแลงเนาะเพราะว่ากลางเว้นมันก็
โอ้ยเว้นกะเห็ดกินเนาะสอยกัน
แม่นมันก็มีเวียกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
ก็เลยอันในเห็ดแนวละหน่อยพี่น้องบ่ได้ถึงขั้นว่าบ่ได้เห็ดเลยดอกซอยกัน
แม่นแม่น
มันก็ ไปคาเวียกกับมื้อหน้า
ทางไอ้ธงเพิ่นก็คือสิค่า
คือสิไปตัดไม้เลย
ตัดพื้นอิหยังนี่แหละเพิ่นก็ได้มาอยู่เพิ่นก็มาซอยเนาะ
เอาเวลาไปตัดไม้ให้เนาะ
ได้ขุดคุ้มทางนั้นบ่มื้อนะ
แม่น
คูนึงก็เอาออกเลยซักคันว่าบ่ได้ใส่กะ
หมดแล้วล่างไปเมื่อแล้วล่างแล้วเรื่อง
ดินเหนียว
แม่น
เดี๋ยวนี้คอยเลือกคอยสั่ง
ดำส่วนไอ้ละอันนี้ยาวยาว
จะมองขึ้นมา ล่างไปทางตลาด
แค่ไหนมีเสียงเพลงก็บ่ดังเนาะเฮ้ย
เจ้า
บ่เข้าปานใด
แม่นหาซีดพี่น้อง ยังบ่เขิงโตซับ
แม่นข่อยไปข่อยไปเนาะข่อยเป็นข่อยไป
ยังบ่เขิงโตสาม
เด้ ซอยกันแต่ละมือก็ได้พากันมาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทางเมตู้เพิ่นเมื่อแต่เว้นมื้อนี้
เผื่อเผื่อเพิ่นมาฮอดเนาะ
จะว่าเพิ่นเมื่อยเนาะ
แต่ฝนตกบ่จ้ะ
เพราะว่ามาทุกมื้อทางเมตู้เพิ่นก็บางมื้อเพิ่นก็ย่างมาแต่เช้า เพิ่นก็เลยเมื่อไวแน่มื้อนี้
เฮ้ย ขึ้นทางไหน
เบิดแล้วบ่เฮ้ย อืมพอก่อนก็ได้เบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเนาะ ไม่ขึ้นอะไรมัน
แม่น ขึ้นได้บ่
ไม่หนาเราขึ้นยังไงวะ
เราอันนั้นขึ้น
เราขึ้นบ่ได้ เราขึ้นบ่ได้
เด้ได้อยู่ ดิ
พี่น้อง
ทาง
อากาศอ้าวอ้าวเนาะ
หลังคาเนาะ
พอตักขึ้นมาเนาะ
เด้
กองอยู่เทิงอยู่เต็มเลย
อันนี้แผ่นอลูซิ่งเพิ่นเอิ้นเนาะ
ลายเต๋อเลยพี่น้อง
เด้เพิ่นมาส่งหาก็มาส่งเมื่อกี้นี่แหละ
ตามใจเจ้าประสงค์
ม่วนเด้เนาะ
ไม่ไม่กระชันแขวเขาเด้ออย่าฝนตกใส่
ที่ไปแล้วบ่นี่
เอาอันนี้เมื่อไว้ก่อนเมื่อเป็นก่อน
อืม
เอามาเอาเข้าห่มเนี่ยเลย
<laughs> ป้าไว้ป้าไว้นี่บ่
เออคันห่ม บ่ว่าบ่ว่าอีนี่นะคันห่มมึงงุ้มเขาไว้นี่นะ มันหักมันเลย
อืม
เออห้องกระเจ้าเราหักมันเลย
ดินเหนียวเหนียวเมื่อคืนมีฝนตก
อ่านี่เด้อเมียนให้เด้อ
โอเค
ได้ที่เดี๋ยวมากินก่อน
<laughs> บรรยากาศยามแลง มาทางนี้ก่อนพี่น้องบ้านนี้ ทางใน ใส่ทรายเรียบร้อย กว้าง ทางพี่ก็ นี่เลย สอยกันคุด มาแต่ละเถื่อ หากเริ่มคุดมือว่านนี่บอกแม่นแหละพี่น้องเอ้ยเด้ หากระไดซ้ำนี่เพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีเวียกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ขุดไปทีละหน่อยสอยกันหั่นแหละ
ดินแห้งนะพุทธ
เด้ ดินกันเหนียวเหนียวอย่าขุดยากแน่น้อยนึง เวลาตักขึ้นฮะแหละมันยาก
มันก็บ่ถึงขั้นว่าเมื่อยแห้งดอก
แมน
ทางนี้ก็
เขาก็เปลี่ยนกันขึ้นกันลง ทางน้องแหล่ก็เก็บเอากระสอบน้ำเนาะทางสร้างเพิ่น ผสมปูนแล้วก็เก็บเอาเมื่อไว้ใส่ทาน เพราะว่าทานทางแม่เพิ่นก็ ยังน้อยหนึงไหมสิเบิดแล้วจากมือใดเพิ่นสิขวาดดอกเก็บไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยกระสอบไว้ใส่ ทานเพราะว่ามันจังบ่ได้ซื้อเนาะ โอ้ยามแรง อ่ะยามแรงพี่น้องเอ้ยอ่ะจากคลิปนี้กับทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาโดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี